ทองคำก็ได้มีการกดตัวลงมานะครับ จากเมื่อวานเนี่ยก็ตามแผนเราหมดเลยนะว่าเด้ง sell อย่างเดียวนะครับ ราคานี่ทะลุเป้าที่เราวางไว้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูแผนวันนี้กันก่อนนะมาดูแผนวันนี้กันต่อ ราคาเนี่ยได้ทุบลงมานะครับ จาก Time Frame H1 เนี่ยเราจะเห็นนะว่าราคาเนี่ยมันเกิด ติด trend line อยู่ในโซนนี้นะ trend line ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม มองว่านะครับมองว่าราคาเนี่ยถามว่าเราจะเล่นหน้าไหนดี หลักๆเลยตี Fibo เข้าไปดูก่อนครับ ดู Fibo ที่มันเบรกออกมานะ จุดที่มันเบรกออกมาก็คือจุดนี้ใช่ปะ นะครับ จุดนี้ ราคาเนี่ยมันยังอยู่ใน Fibo ของโซน 161.8 นะครับ ที่ 1944 หลักๆเลยเนี่ยผมมองว่า เราอะสวน buy ได้นะสวน buy ได้ แต่ว่าถามว่าสวยไหม ไม่ได้สวยเท่าไหร่ แต่พูดถึงถ้าจะเล่นในโซนเทคนิคที่มันใกล้ที่สุดนะครับ ก็คือตรงนี้แหละ เล่น buy ได้ครับ ราคามันหลุด 37.97 เรา cut ทิ้งไปรอ buy ใหม่ 1928 นะ ส่วนจุดเด้ง sell เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ จุดเด้ง sell เนี่ยเราก็จะรอเล่นตั้งแต่โซน 50 ขึ้นไปนะครับ เนี่ยอย่างจุดนี้เราจะเล่นกัน จุดที่ราคาเบรกตัวออกมาได้ใช่ไหมหลุดตรงนี้ได้เท่ากับว่าหลุดแนวรับ หลุดแนวรับปุ๊บทุบแรง แสดงว่าถ้าราคาย้อนกลับขึ้นไปตรงนี้มันก็จะเป็นแนวต้านที่ ดีเหมือนกันนะ เป็นแนวต้านที่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเรารอ sell ตรงนี้นะ แต่ตอนนี้เราเล่น buy กันไปก่อน หลุดตรงนี้ cut สั้นๆครับ ยังไงลองดูตามหน้างานตามเนื้อผ้าครับผม